เรียกว่าเป็นแมตช์ที่สุดจริงๆนะครับ ดราม่ามากๆ ดราม่าสุดๆในการคัดโอลิมปิกรอบนี้ ใครจะคิดว่าไทยจะชนะ คนไทยยังมีกล้าคิดเลย เซตสองนะครับ เราได้มาแค่เจ็ดคะแนนเท่านั้น สุดท้ายเราก็สามารถชนะได้แบบสุดๆ ไทยชนะโปแลนด์ สามต่อสอง เซตนะครับ ดับฝันโปแลนด์ คือทำให้โปแลนด์เนี่ยลุ้นไปโอลิมปิกยากยิ่งขึ้นนะครับผม สิ่งที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือตัวตีหัวเสาของเราสามารถทดแทนกันได้ในยามที่อีกคนหลุด อีกคนก็พร้อมที่จะทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทุกคนถามหานะ อีกคนหนึ่งก็คือเจเจนุศราต้อมคำ พี่ใหญ่ของทีมที่มาช่วยทีมในครั้งนี้ นุศราเป็นตัว support ที่ดีมาก สลับสับเปลี่ยนกันลงกับพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ สองคนนี้ใครก็ได้ แล้วแต่จังหวะ และก็ช่วงนาทีนั้นๆ ทีมจับทางใครไม่ได้ เสร็จครับ Thailand เก่งมาก อะไรแบบนี้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของความประทับใจกันบ้างนะครับ ก็คือวอลลอสหนึ่งในเซตเตอร์ที่ดีที่สุดในยุคนี้ ซึ่งเป็นมือเซตของโปแลนด์นะครับ นาทีประทับใจตอนจับมือท้ายการแข่งขัน วอลลอสก็จับมือปกติทั่วไปนะ แต่ว่าที่พิเศษหน่อยก็คือวอลลอสตั้งใจจะจับมือสองมือ สองมือเท่านั้นกุมมือเธอไว้ด้วยสองมือของฉัน กับเจเจนุศราต้อมคำ คือแบบเป็นการให้เกียรติกันมาก แล้วก็แบบรักมากด้วย น่ารักจริงๆนะครับ นี่เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนำมาฝากกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เสร็จแล้ว